สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะ คันสิว่าปีใหม่จีนมื้อเนาะมื้อนี้เป็นมื้อ เพิ่นต้อง อันน่ะชาว ชาวจีนเนาะเพิ่นก็ต้องออก ไปเที่ยวเนาะเป็นมื้อไปเที่ยวของ ชาวจีนเนาะ เนาะนี่นะมื้อนี้เป็นเพิ่นสิว่ามื้อปีใหม่จีนก็ว่าแม่นนะมื้อเพิ่นออกเที่ยวมื้อวานนี้เพิ่นมื้อเพิ่น ไว้ มื้อนี้เป็นมื้อเที่ยวเนาะ นี่ให้ข้าพเจ้าก็ เป็นคนลาวก็ ก็ออกเที่ยวคือกันแหละเที่ยวคือกับจีนหั่นล่ะไป นะ จีนลาวมัน ใกล้ๆเคียงได้ชายแดนติดกันเนาะ งานเอา สิถ่ายบรรยากาศเขาเจ้ามาเที่ยวไสเนาะ มาเที่ยวเพิ่นว่าเป็นหยังบุบ่จื่อชื่อฮ้าน อยู่แถวหนองคายเฮานี่แหละบ่ได้ไกลดอก เนาะนี่เห็นบ่บรรยากาศโอ้เพิ่นใส่ ควนใส่หยัง นั่นนะ เออนี่ล่ะจื่อแล้ว The Forest Cafe เนาะ The Forest Cafe หมายถึงแปลความลาวก็แม่น ร้านกาแฟป่าในป่าก็ว่าแม่นนี่ ร้านกาแฟในป่า พุ่นโอ้ยบรรยากาศเพิ่น ใส่อันอายน้ำอายหยัง เนาะ อันนะท่านก็สิได้เห็นได้หยัง นี่แหละ The Forest Cafe ก็สมกับชื่อหั่นแหละเนาะ ร้านกาแฟในป่าว่าซั่นเอาไป เห็นบ่เพิ่นใส่น้ำใส่ หมายความว่าเพิ่นเฮ็ด ประดิษฐ์สร้างขึ้นมาตกแต่งขึ้นมาเอาเนาะอันนี้น้ำพุฮ้อนนี่นะ พุฮ้อนเนาะ ถือว่ามีการตกแต่งประดิษฐ์หัวคิดนี้สร้างขึ้นมาเอง ให้มันเป็นคือป่า ให้มันเป็นคือป่า อันป่าสมัยโบราณโบราณพวกนี้นะเห็นบ่ เห็นบ่ป่าสมัยโบราณก็เป็นจังซี่แหล้ว มีอายควันอายหยัง เห็นบ่น้ำบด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 น้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นมีครบหมด เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้เนี่ย มีแบบค่ายแบบ นี่แหละเขาเลี้ยวไปข้างนอกเนาะ อันนี้ เขาชื่อว่าผสมประสาน แบบโมเดิร์นโมเดิร์น แต่ว่าเฮ็ดให้คล้ายกับอยู่ในป่าเนาะ นี่แหละ อันนี้เป็นห้าน ห้านเพิ่นห้านอาหารเพิ่นเนาะ ผู้มีน้ำตกน้ำเต็กน้ำตัก เขาเจ้าสิพามาเบิ่งน้ำตกเด้อท่านผู้ชมเด้อ น้ำตก น้ำตกแบบเพิ่นประดิษฐ์สร้างเองบ่ได้เป็นธรรมชาติเนาะสร้างขึ้นมาให้มันคล้ายคือกับธรรมคล้ายคือกับน้ำตกน้ำอย่างอีหลีหั่นนะนี่แหละก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดได้ดีเพิ่นมีวิสัยทัศน์หรือว่ามีจินตนาการอันดีที่สุดแล้วนี่นะสามารถเฮ็ดแบบนี้ได้เนาะอันนั้นถือว่าบรรยากาศที่ว่าคือกับเรากำลังย่างปีนขึ้นป่าขึ้นภูแต่ว่ามันแหกสะดวกสบายบ่คือบ่คือปีนขึ้นภูอยู่วังเวียงเด้อยู่วังเวียงนี่โว้ยรอดล้มรอดตายเนาะนี่เห็นบ่ไต่ขึ้นไปตามขั้นใดเพิ่นก็มีขั้นใดไว้ให้เตรียมพร้อมไว้ให้แต่จึงค่อยว่าอาวุโสแบบเฮาก็สามารถขึ้นได้เนาะบ่ว่าแต่คนหนุ่มคนหยังเพิ่นก็ขึ้นได้เฮาอาวุโสขึ้นได้นั่นน่ะเฮ็ดให้รับใช้คนบริการคนทุกรุ่นเนาะรุ่นเล็กรุ่นน้อยรุ่นเฒ่ารุ่นแก่ก็สามารถมาไต่ขึ้นเนาะบนสูงบนอย่างนี้ได้เนาะทิวทัศน์สวยงามเนาะอันนี้เป็นรูปหัวใจเนาะรูปหัวใจเพิ่นก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเองบงทรงนี่นะเนาะประดิษฐ์ขึ้นมาเองโอ้มันแปลกประหลาดได้จ้ะก็ถือว่าอาจจะบ่แม่นอาจจะบ่แม่นประดิษฐ์ขึ้นมาเองมันเป็นธรรมชาติแล้วเพิ่นก็มาตกแต่งขึ้นน้อยหนึ่งเนาะถือว่าถือว่ารู้สึกว่า Amazing ได้นี่ Amazing ได้อันนี้นะเนาะ Amazing อ่าคอยย่างขึ้นไปขึ้นไปโอ้นี่โอ้ก็สูงสมควรแล้วนี่ Amazing แท้ๆเด้อดีเด้อเบิดซ้ำนี่นะอ่าเบิ่งไปเบิ่งไปสวยงามสวยงามผู้ที่ว่าหัวคิดประดิษฐ์สร้างตกแต่งถือว่ามีวิสัยทัศน์กว้างไกลสมควรเนาะเดี๋ยวขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นได้นี่ครับผู้ชมนี่นะเห็นบ่สูงขึ้นสูงขึ้นนี่เห็นบ่บอนนั่งรับประทานอาหารก็อยู่นี่แหละอยากกินหยังก็กินได้สั่งกินได้อ้าวตันบานนี้ทางตัน เป็นทางตัน ทางตันทางตันได้ย่างลงคืน ลงไปของพุ่นบ่ได้ อ่ากลับลงมาใหม่ถือว่าขึ้นภู เนาะดีกว่าไปขึ้นอยู่วังเวียงโอ้วังเวียงลำบากหลาย เนาะได้ย่างลงคืนแล้วนี่ ได้ย่างลงคืนแล้วท่านผู้ชม ได้ย่างลงคืนแล้วเพราะว่ามันทางตัน The Forest Cafe เนาะ ย่างลงคืนทางเก่า ย่างไปทางใหม่บ่ได้ ได้ย่างมาทางเก่าทางสมเอ้ย นี่นะ เนี่ยได้ลงมาแล้วลงจาก ลงจากภูเขามาแล้วเนาะนี่นะเห็นว่าเห็นว่าเพิ่นก็เฮ็ด ถือว่าประดิษฐ์แต่งขึ้นมาเองแต่ว่ามันก็สวยงามเฮ็ดให้ เฮ็ดให้ทุกรุ่นทุกวัยสามารถ มา มาย่างลีน มาย่างขึ้นภูเขาเล็กๆน้อยๆเพราะว่า ให้เด็กน้อยดีอกดีใจ อายน้ำอายควันคือกับน้ำ คือกับน้ำหมอกคือกับน้ำอุ่นนี่ล่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อ เออ ไปเบิ่งไป อันนี้เพิ่นก็ขายแบบพิซซ่าแบบอย่างพอได้ให้เด็กน้อยได้มา เนาะมาลีนมาหัวมารับประทานอาหาร
Two in one
เห็นบ่
เอา
เห็นนะโอ้โห กลับกลับย่างกลับย่างกลับ อืมเห็นบ่สวยงามสวยงามท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ย ย่างเข้าไปพุ่นละหนึ่ง แถวนี้มีห้องน้ำห้องท่า มีเครื่องซูเวเนียร์ต่างๆ ขายตลอดเนาะ นอกจากกาแฟแล้วมันบ่มีแต่กาแฟแล้วมีหอกอาหารสารพัดประโยชน์ สารพัดอาหารเนาะ อันนี้มี บรรดาลูกค้า เนาะมาใช้บริการถือว่าหลวงหลาย เห็นไหม นี่แหละ โอ้ลักเพิ่นก็สิแม่นตัวนี้นี่ ร้านอาหารตามสั่ง เนาะ เนี่ย เอาลงภูอีกแล้ว อ้าวลงภูอีกแล้ว ได้ร้านอาหารเพิ่นนี่เนาะ อันนี้ถือว่า เดิน ย่างไปอีกก็เป็นห้องน้ำเนาะเขาจะบ่ไปดอกห้องน้ำนะ โอ้ลงมาจะเป็นสระ น้ำเนาะ จะเป็นสระน้ำ สระน้ำ อ๋อวันนี้ไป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  หั่นนะ ก็มีโหนี่เพิ่นปลูกต้นตอกต้นตาลต้นเนียง ก็ถือว่าโอ้เพิ่นก็ ตกแต่งได้สวยงามแบบ แบบคือว่าอยู่ ชนบทอยู่แบบ อยู่ป่าอยู่ภูคือกับเพิ่นว่าแหละเนาะ The Forest Cafe เนาะ อาจจะด้านหน้าเพิ่นแม่นบ้านพักหรือว่าโรงแรม ต่างๆเนาะ นี่ ทางหน้าสีขาวจะแม่น เป็นบ้านพักบอกกับบ่ฮู้เนาะหรือว่าบ่นั่งกินนั่งส้มนั่งนั่นไป นี่ อันนี้แม่นบ่อนนั่งจุนึงอีกอยู่แคมป์น้ำจะได้เหลียวเห็นน้ำเห็นหยัง สวยงามนำ ถือว่าเพิ่น รู้จักประดิษฐ์คิดแต่ง เนาะ เอาธรรมชาติผสมกับอันนั้น แนวคิดเนาะ แนวคิดแบบ แบบธรรมชาติ ภูผาป่าไม้เนาะถึง ให้มันให้มันระวังภูผาป่าไม้อยู่ใกล้ในเมือง ผู้ชมเอ่อ ผู้ที่จะมาเที่ยวมาชมมันก็บ่ไกลจากบ้านจากซ่องตัวเอง การเดินทางเดินอย่างมันก็บ่ บ่สิ้นเปลืองน้ำมูกน้ำมันแล้วก็อยู่ใกล้เวลาบ่ได้เสียเวลาหลายเนาะ เออข้าพเจ้าก็สิยุติคลิปไว้นี่ต้นตาล ต้นตาลต้นตาล ต้นตาล อ่า อ่าในโอกาสวันกุดจีน เนาะ มือมือเที่ยว มือพาเที่ยวว่าซั่นไป แม่นไว้ใส่พรให้ทุกทุกท่านบ่ว่าตั้งแต่ชาวจีนชาวลาวชาวไทย เนาะชาวต่างประเทศทั่วโลกมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเฮงเฮงเฮงรวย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 แบบ เนาะ เป็นเศรษฐีหมดทุกคนเด้อโชคดีโชคดี